กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ มหาพุทธคุณร้อยแปดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ อ่า พระที่อยู่หน้ากล้องนี้นะครับ เป็นพระปิดตารุ่นมหาลาภโภคทรัพย์ปีหกสี่นะครับ เป็นพระของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สร้างย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคหลวงปู่แก้วเกสาโรนะครับทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทพี่เป็นเนื้อทองฝาบาท สร้างแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เป็นรุ่นแจกทาน นะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ออกที่วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับ เนื้อสวยๆงามๆเลยพี่ได้ไปแล้วเอาไปเลื่อมทองนะ เข้ากันดีเลยนะครับ บารมีของหลวงปู่คุ้มครองทุกคนเรียกทรัพย์เรียก โชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ฟังรุ่นก็รู้แล้วครับ มหาลาภโภคทรัพย์ เห็นไหมครับ ตรงข้างล่างนี้จะเขียนว่าเป็นปีหกปีหกสี่นะฮะ แล้วก็จะมี ต่อโค้ดคือตรงนี้นี่ครับ ที่จะต่อโค้ด ผมส่องให้ดู อาจจะมัวๆหน่อยนะครับ เพราะไฟไม่ เห็นไหมครับ อันนี้คือต่อโค้ดนะครับ เนื้อสวยๆเลยพี่ นะครับ พระปิดตา มหาลาภโภคทรัพย์ปีหกสี่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับณใต้วิดีโอนี้จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ สวัสดีครับ